สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะเพื่อนๆที่เคารพและคิดถึงทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสุนิสาคำมณีนะคะหรือดีเจอ้อมนะคะก็วันนี้ดิฉันมาทำคลิปนะคะเดี่ยวๆนะคะก็มาทำคลิปสั้นๆนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็ใช้โทรศัพท์มือถือระบบปฏิบัติการ Android นะคะครับร่วมกับ TalkBack เวอร์ชันสิบสามนะคะ ก็เป็นโปรแกรมสำหรับ ผู้พิการทางสายตานะคะซึ่งเป็นโปรแกรมอ่านหน้าจอนะคะของคนตาบอดของเรานะคะ วันนี้ดิฉันจะมาพาเพื่อนๆทุกคนนะคะไป ตั้งค่าเสียงการแจ้งเตือนนะคะหลายท่านรู้แล้วนะคะแต่ ก็ นั่นแหละค่ะก็คืออ่าเจอคนที่รู้ก็ถามนะคะถ้า เขา ไม่ว่างที่จะตอบนะคะก็ฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะถ้ามือถือของท่านและมือถือของดิฉัน เมนูเหมือนกันคล้ายกันก็ลองไปสำรวจเมนูกันดูนะคะถ้าเมนูคล้ายกันก็ลองเข้าไปดูได้ สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าเออเสียงแจ้งเตือนของ LINE เนี่ยนะคะ อ่ามันดังมันดังตึ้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 งอย่างเงี้ยนะคะต้องนานละนะคะเราอยากจะเปลี่ยนเสียงนะคะไปทำอย่างไรนะคะก็ ฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็ ฟังคลิปนี้นะคะแล้วก็มาศึกษารายละเอียดกันได้เลยค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะตามดิฉันมาเลยค่ะ
Quick Step Audio LINE LINE Today
เข้าแอป LINE นะคะจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะหา
แท็บไลน์วีโอ
หาเมนูนะคะที่ชื่อว่าหน้าหลัก
แท็บข่าว แท็บ
นะคะสำหรับใครที่
แชท
ปัดหาไม่เจอนะคะพอเราเปิดแอป LINE แล้วนะคะ LINE เขาก็จะเปิดมาที่หน้าแชทนะคะเพราะว่าปัจจุบันเรา เลือกหน้าแชทเอาไว้นะคะเพื่อเป็นการหาข้อความหา บุคคลที่เราจะแชทนะคะอ่ะ แต่หลายคนอาจจะหาไม่เจอนะคะถ้าปัดขวาไปก็จะเป็นชื่อของคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนั้นคนนี้นะคะ ฉะนั้นค่ะเพื่อนๆนะคะ วิธีการหาเมนูหน้าหลักของ LINE นะคะก็คือให้ใช้หนึ่งนิ้วปัดไปทางซ้ายค่ะหรือที่เขาเรียกกันว่าปัดถอยหลังนะคะแต่ถ้าปัดขวาก็คือเดินหน้าถ้าปัดซ้ายก็คือเดินเดินถอยหลังนะคะก็คือต้องต้องบอกเขา
แท็บ Wallet
นะคะถ้าถ้าคนที่ไม่เข้าใจก็ต้องบอกแบบนี้นะคะ
แท็บค่ะ แท็บหน้าหลัก
อ่าเมื่อเจอหน้าหลักแล้วนะคะก็ให้
แท็บหน้าหลักเลือกแล้ว
double tap เข้าไปนะคะจากนั้นก็
ปุ่มการแจ้งเตือน
หนึ่งนิ้วปัดขวา
แท็บ Wallet
นะคะหนึ่งนิ้วปัดขวาค่ะแล้วคุณจะเจอเมนูนี้
ปุ่มกีฟ ปุ่มการแจ้งเตือน ปุ่มเพิ่มเพื่อน ปุ่มตั้งค่า
ให้เพื่อนๆนะคะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้ งาน
double tap สองครั้งค่ะมาที่เมนูการตั้งค่าค่ะ
ตั้งค่า กลับ ค้นหา อยู่ใน กลับ
แล้วจากนั้นนะคะก็หาคำว่าเมนูนี้ค่ะ
ตั้งค่า โอนย้ายร้าน สติ๊กเกอร์ทีม ไลน์เมโลดี้ เหรียญ การแจ้งเตือน
ค่ะ
แสดงรายการที่
เมื่อเจอเมนูการแจ้งเตือนแล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆ
เจ็ดถึงสิบเจ็ด จากสามสิบเอ็ด การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
double tap สองครั้งค่ะ
การแจ้งเตือน แสดงรายการที่ หนึ่งถึงแปด จาก สามสิบเจ็ด
อ่ะ เมื่อเพื่อนๆเจอเมนูนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะว่าเอาทำไมเขาไม่พาเข้าไปล่ะนะคะ เขาจะขยายหน้าจอขึ้นนะคะ เขาจะขยายหน้าจอเพิ่มนะคะ ก็คือขยายรายการเพิ่ม ให้เพื่อนๆหนึ่งนิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆค่ะ
แชท โทร ไลน์เพื่อ ไลน์หน้าหลัก ภาษา ศูนย์ช่วย เกี่ยวกับไลน์
อ่ะ พอปัดสุดแล้วมันจะมีตรงนี้ค่ะ
ศูนย์เกี่ยวกับไลน์
ถ้าปัดสุดแล้วไม่ต้องตกใจค่ะ ให้ปัดขวาไปอีกค่ะ
กลับไม่อยู่ในรายการ
เนี่ยเขาก็จะบอกกลับนะคะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแจ้งเตือน
เขาก็จะพาท่านเข้ามาที่เมนูการแจ้งเตือนค่ะ แล้วให้เพื่อนๆหนึ่งนิ้วปัดขวาไปอีกค่ะ
เพิ่มเสียงการแจ้งเตือนไลน์ลงในอุปกรณ์ คุณสามารถใช้เสียงการแจ้งเตือนไลน์เป็นเสียงแจ้งเตือนสำหรับอุปกรณ์ได้หลังจากเพิ่มลงในอุปกรณ์แล้ว
อันนี้นะคะจะเป็นเมนูที่เราเพิ่มเสียง
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ฟังอีกทีนะคะ
เพิ่มเสียงการแจ้งเตือนไลน์ลงในอุปกรณ์ คุณสามารถใช้เสียงการแจ้งเตือนไลน์เป็นเสียงแจ้งเตือนสำหรับอุปกรณ์ได้หลังจากเพิ่มลงในอุปกรณ์แล้ว
คือเขาต้องแตะเพิ่มนะคะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ถ้าหากว่าคุณไม่แตะเพิ่มนะคะ เขาก็จะไม่มี ไม่มีเสียง เสียงให้ ให้เลือกตรง ตรง ตรงนั้นนะคะ อ่ะ ค่ะ แล้วก็ ถ้าหากว่าใครที่มีแล้วมันก็จะมีคำว่าลบนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีนะคะ ก็ให้แตะเพิ่มได้นะคะ ว่าเสียงแจ้งเตือนของ LINE ยังมีอะไรบ้างนะคะ แต่ดิฉันไม่ ดิฉันขอข้าม เพราะว่า เพราะว่าดิฉัน เอ่อ เป็นเสียงเดิมอยู่แล้ว
ปิดแจ้งเตือนชั่วคราวปิด ข้อความ การแจ้งเตือนส่งเสียงและแสดงในหน้าจอ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อ่า แล้วก็พอเจอตรงนี้แล้วให้แตะเข้าไปค่ะ
หมวดหมู่การแจ้งเตือน นำทางขึ้นปุ่มไม่อยู่ในหมวดหมู่การแจ้งเตือน
เขาก็จะพาเพื่อนๆเข้ามาที่หมวดหมู่การแจ้งเตือนค่ะ แล้วให้เพื่อนๆหนึ่งนิ้วปัดขวาค่ะ
การตั้งค่าการ การแจ้งเตือนละ แสดงการแจ้งเตือน เลือกแล้วปุ่มการแจ้งเตือนดึงความสนใจของเงียบ การแตะสองครั้ง แสดงบนหน้าจอเมื่ออุปกรณ์ปลดล็อกอยู่ให้แสดงการแจ้งเตือนเป็นแบนเนอร์ที่ด้านบนของหน้าจอเปิดสวิตช์ ขั้นสูงเสียงสั่นลบล้างห้ามรบกวนหกจากเจ็ด รับการแจ้งเตือนเมื่อได้รับข้อความแชทใหม่ปิดอยู่เจ็ดจากเจ็ด
ทีนี้นะคะให้เพื่อนๆปัด
แสดงรายการที่หนึ่งถึงเจ็ดจากเจ็ด
อ่า ปัดซ้ายกลับมาค่ะ หาคำว่า
ขั้นสูงเสียงสั่นลบล้างห้ามรบกวนหกจากเจ็ด
แล้วก็บันเอ่อแล้วก็
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
double tap เข้าไปค่ะ
นำทางขึ้นปุ่มไม่อยู่ในรายการ
เขาก็จะพาเข้ามาที่หน้าเดิมแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่อยากไม่อยากจะหาเมนูช้านะคะก็ปัดกลับไปทางซ้ายแต่ถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดก็ปัดไปทางขวาเพื่ออ่านนะคะ
แสดงราย
อ่าแต่ดิฉันใช้ปัดทางซ้ายค่ะ
ลบล้างห้ามรบกวนอนุญาตให้แสดงการแจ้งเตือนต่อไปเมื่อห้ามรบกวนเปิดอยู่ปิดแปดจากเก้า สั่นเปิดสวิตช์เจ็ดจากเก้า เสียงเสียงจากแอปหกจากเก้า
อ่าตรงนี้นะคะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานสั่นเสียงเสียงจากแอปหกจากเก้า
เขาก็จะบอกว่าเสียงเสียงจากแอปนะคะเสียงเสียงจากแอปนะคะ
แสดงรายการที่สองถึงเก้าจากเก้า
ก็คือเขาเขาตั้งค่าเอาไว้อยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าเออเบื่อแล้วว่าอยากเปลี่ยนเสียงอะนะคะก็เข้ามาเลือกเสียงได้แต่ดิฉันแต่อ่าเดี๋ยวดิฉันไปให้ก็ได้นะคะ
สั่นเปิดสวิตช์เสียงเสียงจากแอปหกจากเก้า
คือต้องบอกว่าถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดเสียงเอ่อ
รับการแจ้งเตือนเมื่อได้รับข้อความแชทใหม่ปิดอยู่
อ่าเสียงแจ้งเตือนใน LINE อะนะคะก็ให้แตะเพิ่มนะคะแต่ถ้าใครที่มีแล้วเขาก็จะมีคำว่าลบนะคะถ้าใครไม่มีเขาก็จะเป็นคำว่าเพิ่ม เพิ่ม เสียง แจ้งเตือนของ LINE บนอุปกรณ์เนี่ยเขาจะพูดแบบนี้นะคะบนอุปกรณ์ก็คือในอุปกรณ์เนี่ยเราไม่มีเสียงเราไม่มีรายการเสียงนะคะเราไม่มีรายการเสียงของ LINE ต่างหาก แต่เรามีเสียงที่เขาตั้งเอาไว้แล้วเดิมๆ ก็คือไอ้ที่ดังตึ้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 งนะคะแต่ถ้าใครไม่เปลี่ยนไม่อยากเปลี่ยนเออให้เป็นเหมือนเดิมแหละก็ไม่เป็นไร ก็เอาตามใจชอบของท่านเลยนะคะแล้วถ้าใครที่อยากเปลี่ยนก็เข้ามาทำตามที่ดิฉันพามาดูได้เลยนะคะ ค่ะ นะก็จะมีเมนูในส่วนอื่นๆด้วยนะคะอ่ะดิฉันขออนุญาตออกนะคะออกจากตรงนี้ค่ะ น่ะเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมนะคะมีการแจ้งเตือนของ LINE มาพอดี นะถ้าเกิดคุณไปเปลี่ยนปุ๊บนะคะเขาก็จะเปลี่ยนให้แต่ถ้าเกิดคุณจะกลับมาให้เป็นเสียงเดิมคุณก็ต้องไปเพิ่มเสียงแจ้งเตือนของ LINE นะคะทางที่ดีคือต้องศึกษาก่อนว่าโทรศัพท์ของท่านเนี่ยจะเป็นอะไรจะเป็นยังไงหรือเปล่าเพราะว่าดิฉันเคยเปลี่ยนแล้วนะคะปรากฏว่าพอเราไปลบ <coughs> พอเราไปลบออกเนี่ยปรากฏว่าเสียงมันเงียบนะคะคือมันจะเป็นเสียงสั่นอย่างเดียว นี่นะคะโอเค ค่ะ
นำทางขึ้น
อ่าเดี๋ยวฉันขออนุญาตออกนะคะ
การแจ้งเตือนการแจ้งเตือนส่งเสียงและแสดงในหน้าจอ
เดี๋ยวฉันขออนุญาตออกนะคะออกจาก เอ่อ
กิจกรรมใน Open Chat ส่งเสียงและแสดงในหน้า
เนี่ยเขา
เลือกไว้ถูกใจโน้ต
เนี่ยเขาก็จะอ่านไปเขาก็จะอ่านถ้าคุณอยากรู้มีอะไรบ้างนะคะ ก็เขาก็ คุณก็ปัดขวามาเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะหมดหน้าตัด มันจะมี LINE Pay LINE Today LINE LINE Open Chat อะไรพวกเนี้ยนะหลายอย่างนะคะเดี๋ยวฉันขออนุญาตปัดกลับมาแล้วกัน
การอนุญาต
นะคะ อ่าขออนุญาตปัดกลับมาแล้วกันนะคะ
เลือกไว้ถูกใจโน้ต
โอเคนี่คือ
Quick Step ภาพรวม
ส่วน
ใช้ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เมกะ
เบื้องต้น
รายชื่อแอป
นะคะ ก็คือ
ลา Audio Lab
อ่าเบื้องต้นนะคะก็คือ
Audio Lab ปุ่มหยุดบันทึกชั่วคราว ปุ่มไม่อยู่ในรายการ
ก็คืออ่าเพื่อนๆนะคะที่ฟังอยู่นะคะก็ นั่นแหละค่ะ ฟังไว้เป็นประโยชน์นะคะใครใครรู้แล้วก็บอกต่อกันไปใครที่ไม่รู้ก็ลองมาฟังคลิปนี้ก็ได้ถ้าชอบหรือว่าถูกใจอย่างไรก็ อ่าฝากกดแชร์ด้วย <laughs> ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะดิฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วเพราะว่ามีหลายช่องที่เขาทำแบบนั้นนะคะก็ขออภัยด้วยค่ะว่าคลิปนี้ไปซ้ำกับช่องของใครนะคะดิฉันก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะคะแต่อยากให้ฟังในในหลายแบบในหลายรูปแบบในหลายรุ่นเพราะว่ามือถือมือถือที่เพื่อนๆเนี่ยเลือกกันมาเนี่ยบางทีเมนูไม่เหมือนกันบางทีเมนูคล้ายกันนะคะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ค่ะก็ต้องขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ